Wait a minute.
Weeekly ที่มี E สามตัว คือหนึ่งในวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบ นี้ แต่เส้นทางการเดบิวต์ของพวกเธอมันทั้งยาวนานและน่าประหลาดใจเสียเหลือเกิน วันนี้เราจะมาดูกันครับ ว่ากว่าที่พวกเธอจะได้เดบิวต์พวกเธอต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อ Fave Entertainment ค่ายย่อยของ Loeun Entertainment ที่เป็นต้นสังกัดของศิลปินดังอย่าง IU ได้ส่งเด็กฝึกมากความสามารถ แปด คนเข้าแข่งขันในรายการ Survivor Audition ที่จัดทำขึ้นโดย วาย จี Entertainment นามว่า MixNine ซึ่งพวกเธอก็ทำผลงานในรายการไปได้ดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะ อีซูจิน ที่ถูกรับเลือกให้กลายเป็นเซนเตอร์ฝั่งหญิงของรายการ โดยเธอและเพื่อนร่วมค่ายอีกสองคนก็มีโอกาสไปจนถึงรอบสุดท้าย แต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลก เมื่อหลังจากการถ่ายทำ MixNine ตอนหนึ่ง เธอและเพื่อนอีกสองคนที่นั่งรถกลับจากการถ่ายทำประสบอุบัติเหตุ และเป็นซูจินที่ได้รับบาดเจ็บที่ท้องและต้องเข้าการผ่าตัดฉุกเฉินด่วน ทำให้เธอไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันต่อได้ และต้องถอนตัวไปในที่สุด ข่าวนี้สร้างความเสียดายให้กับแฟนๆที่ติดตามเธอในรายการเป็นอย่างมาก เพราะซูจินเป็นเด็กฝึกคนหนึ่งที่ได้รับความนิยมและติด top nine ตลอดทั้งรายการ เรียกได้ว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เธอก็จะติด line up debut อย่างแน่นอนเลยทีเดียว โดยเฉพาะกับรายการที่มาจากค่ายใหญ่อย่าง วาย จี Entertainment รายการที่มีอนาคตไกล รายการที่การันตีถึงอนาคตอันสวยหรู งดงาม และยิ่งใหญ่ โอ้ เอาเป็นว่าอย่างน้อย เอ่อ MixNine ก็เป็นรายการที่ทำให้ซูจินเป็นที่รู้จักของทุกคนแล้วกันนะครับ หลังจากรายการจบ Fave Entertainment ก็ได้ประกาศโปรเจกต์ใหม่นามว่า FaveGirls พร้อมสมาชิกที่เคยแข่งขันรายการ MixNine สี่ คน ที่ยังเหลือรอดอยู่และไม่ออกจากค่ายไป ซึ่งนอกจากซูจินแล้ว อีกสองคนที่เคยแข่งรายการ MixNine ก็คือ ชินจียุน และพักซออึน ที่ตอนอยู่ในรายการออกจากการแข่งขันไปค่อนข้างจะเร็ว แม้ว่า line up จะน่าเป็นห่วง แต่ก็มีการเพิ่มเด็กใหม่มาอีก สาม คน ที่มีเด็กฝึกชื่อ stage name สุดแปลกอย่างมันเดย์และอีแจฮีอยู่ในนี้ด้วย ปี สองพันสิบเก้า หลังจากประสบความสำเร็จในการ Pre-Debut Showcase FaveGirls ที่ถูกวางตัวไว้ เจ็ด คน ก็ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เมื่อ สอง สมาชิกขอออกจากโปรเจกต์ไป รวมไปถึงค่ายโลเอนที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นกาเกาเอ็ม ได้ประกาศรวม Fave Entertainment เข้าร่วมกับ Plan A Entertainment กลายเป็นค่ายใหม่ในนามว่า Play M Entertainment และทำให้ FaveGirls ต้องเปลี่ยนชื่อเป็น PlayMGirls ไปโดยปริยาย รวมถึงสถานะจากเดิมที่จะเป็นวงน้องของ IU ก็กลายมาเป็นวงน้องของ Apink เสียอย่างนั้น และ Play M ก็ไม่รอช้า ประกาศสมาชิกใหม่อีก สอง คน คือฮันจีฮโย และโจเฮวอน เข้ามาฟอร์มทีม Pre-Debut จนครบ เจ็ด คนเหมือนเดิม และปี สองพันยี่สิบ ก็มาถึง หลังจากใช้เวลากว่าครึ่งปี ในการทำคลิป cover เพลงของศิลปินรุ่นพี่ ทาง Play M ก็ได้มีการประกาศเปลี่ยนชื่อสมาชิกใหม่ สอง คน จากฮันจีฮโยเป็นจีฮัน และโจเฮวอนเป็นโจอา พร้อมกับชื่อวงที่จะใช้ในการเดบิวต์นามว่า Weeekly และในที่สุดวันที่ สามสิบ มิถุนา Weeekly ก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มเดบิวต์ชุดแรก นามว่า วี อาร์ พร้อมกับเพลง Title Track สุดน่ารัก นามว่า Tag Me
Tell me, tell me 지금 나를 불러 어디든지 달려 어쩌겠니 나도 널 못 말려 하고 싶은 말야 딱 지금 톡 하는 거야
แม้ว่าการเดบิวต์ของ Weeekly จะใช้เวลานานถึง สาม ปี แถมยังมีเด็กฝึกที่มีกระแสหลายคนออกไประหว่างนั้น แต่ สาม ปีนี้ก็ไม่ได้ผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ เพราะต้องเรียกได้ว่าสมาชิกของ Weeekly ทุกคน มีทักษะที่เพียบพร้อมทุกด้านในการที่จะเป็นไอดอลที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การเต้น รวมถึงการโปรดิวซ์เพลงเองก็ตาม นั่นทำให้ Weeekly กลายเป็นไอดอลที่น่าจับตามองที่สุดวงหนึ่งในปี สองพันยี่สิบ เลยทีเดียว ก็ต้องมาดูกันครับ ในยุคสมัยที่มีวงไอดอลใหม่ๆกำเนิดแทบจะทุกวันแบบนี้ Weeekly จะไปอยู่ตรงไหนในอนาคต แต่สำหรับผมนั้น ผมเชื่อว่าพวกเธอจะถูกจดจำในบทหนึ่งของประวัติศาสตร์ K-pop อย่างแน่นอน
나만 보면 그러더라고 어? 매일매일 무슨 일이 꿈이냐고 빠짐없이 전부 다 들어봐 너내 타입 골치 아프다지 네 눈에는 어떤 나나 우, 내 말투 옷차림 성격이.